โอเคครับตอนนี้กลับมาพูดถึงเรื่องหนังสือ เอ่อใน สุดสัปดาห์ที่อ่านคือว่า คืออเมริกาตอนนี้เป็นประเทศที่ ยังเป็นประเทศอเมริกาที่เรารู้จักแต่ว่ารัฐบาลเนี่ยมันเพี้ยนไปเยอะ มันจึงเกิด กระแส เกิดอย่างผมไม่รู้นะผม <laughs> ผมพยายามจะสร้างกระแสกระแสความอยากรู้อยากอ่าน หนังสือเรื่อง The Ugly American นะ แล้วก็ดูหนังเรื่อง The Ugly American แล้วก็จะมาเล่าให้ท่านผู้ฟังฟังที่จริงเล่าได้ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะท่านผู้ฟังก็จะบอกแล้วทำไมไม่เล่าก็ ก็ไม่มีเรื่องมาแทรกนะอาทิตย์นี้ว่าจะเล่าเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาอืมงั้นเราอ่านเพิ่มดีกว่านะเดี๋ยววันนี้มาบอกท่านผู้ฟังอย่างนี้ครับผมจะร่ายยาวให้ฟังว่า อเมริกาที่น่าเกลียดเนี่ย หมายความว่าคำว่า The Ugly American เนี่ย มันโด่งดังมาจาก หนังสือ นะ ของเจวิลเลียม เลเดอร์ นะ กับเพื่อนผู้นักเขียนอีกคนหนึ่งนะครับนะที่ร่วมกันเขียนหนังสือเล่มนี้ ก็คือ ยูจีนเบอร์ดิกวิลเลียมเจเลเดอร์กับยูจีนเบอร์ดิกเนี่ย เขียนหนังสือเรื่อง The Ugly American เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ตอนผมอายุสิบขวบว่างั้นเถอะผมอ่านหนังสือไม่รู้เรื่องหรอกสิบขวบภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องหรอกนะ ภาษาไทยก็ยังต่อๆแตะๆอยู่แต่ว่าไอ้หนังสือเล่มนี้มันออกมา แล้วผมก็เกริ่นไว้นิดหนึ่งแล้วแต่ยังไม่ลงรายละเอียดมากกลัวท่านผู้ฟังจะเสียความรู้สึกว่ามันละเอียดอะไรกันเดี๋ยวจะขออ่านก่อนใช่ไหม โอเคครับ The Ugly American มันก็เป็นผลพวงพูดง่ายข่าวที่อเมริกาทุกวันนี้ทำให้เราอยากจะมีความบันเทิงทางวรรณกรรม ว่าอเมริกา ugly ยังไง ในสมัยก่อน และเวลาเราพูดว่าอเมริกาที่น่าเกลียดเนี่ยมันเป็นศัพท์วรรณกรรมไม่ใช่ว่ามาใช้ความหยาบกร้านในรายการโลกยามเช้าไม่ใช่วิสัยของรายการนี้นะความหยาบกร้านหรือความรุนแรงเชิงภาษาของรายการโลกยามเช้าเนี่ยมันเป็นความงดงามทางวรรณกรรม <laughs> มัน The Ugly American ก็ต้องอธิบายแต่ว่า เมื่อประมาณสัก อาจจะแถวแถวสองสามเดือนแล้วนะครับเวลา โดนัลด์ทรัมป์เข้ามา เอ่อเป็นประธานาธิบดีแล้วก็มีเรื่องแบบ ugly ugly แหละเรื่องที่ดูแล้วมันน่าเกลียดมันหยิ่งผยองมันกร่างเนี่ย ผมก็เอาหนังสือเก่ามาอ่านแล้วเล่าให้ท่านผู้ฟังไปแล้วนะครับพอประมาณพอประมาณก็คือ The Arrogance of Power อันนั้นเจวิลเลียมฟูไบรท์สมาชิกวุฒิสภาชื่อ ฟูไบรท์เป็นคนเขียนเนื่องจากว่าความกร่างของนโยบายต่างประเทศและ คนอเมริกันที่อยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะทำอะไรตามใจชอบในสงครามเวียดนามนะครับแล้วก็แพ้ใช่ไหมอันนี้เรียกว่า The Arrogance of Power หนังสือเล่มนั้นเล่าให้ฟังไปแล้ว มันเหตุ เหตุเกิดจากข่าวขนาดใหญ่ในโลก มันก็ส่งผลกระทบในเชิงความคิดและการทำรายการวิทยุของผมว่างั้นเราอ่านอะไรดีจะได้เล่าท่านผู้ฟังได้เข้าใจบริบทเก่าบริบทใหม่ ก็เท่านั้นเองนะครับไม่มีจุดประสงค์จะสร้างความเกลียดชังระหว่างไทยกับอเมริกันในหมู่พลเมืองแม้กระทั่งเนี้ยการสู้รบปะทะชายแดนผมก็ยังไม่ค่อยได้พูดถึงนะครับระหว่างเขมรกับไทยก็ไม่อยากให้คนไทยกับคนเขมรเนี่ยเกิดอารมณ์ความรู้สึกที่เป็นปฏิปักษ์ต่อกัน <laughs> แต่ว่าเฝ้าระวังอยู่นะครับพี่ๆทหารช่วยดูด้วยนะครับรัฐบาลเนี่ยยุ่งมากเรื่องอื่นนะครับแล้วฮุนเซนกับ ฮุนเซนกับพ่อนายกเขาเป็นเพื่อนกันผมไม่รู้ไม่รู้ว่าเขาสมคบกันเพื่อจะ ทำลายประเทศไทยหรือเอาเปรียบประเทศไทยหรือช่วยประเทศไทยผมไม่รู้นะแต่ผมไม่ไว้ใจคุณทักษิณหรือความสัมพันธ์ระหว่างคุณทักษิณ กับ ผู้นำทั้งพ่อและลูกที่เขมร แต่ผมก็ไม่ไว้ใจลูกลูกสาวคุณทักษิณอีกต่างหากว่าเอ๊ะเขาจะกล้าทำอะไรเพื่อประเทศไทยไหมถ้ามันกระทบเพื่อนพ่ออย่างเงี้ยมัน เนี่ยในหลักประชาธิปไตยนี่เขาเรียกว่าผลประโยชน์ทับซ้อนนะครับควรที่จะถอนตัวออกจากการบริหารประเทศเพราะไม่งั้นมันตัดสินใจลำบากแล้วเราก็ไม่ไว้ใจนะ คุณแพทองธารเพราะว่าไม่ไม่ไว้ใจพ่อเขาเพราะว่าพ่อเขาเนี่ยเป็นเพื่อนกับฮุนเซนแล้วฮุนเซนก็ก้าวร้าวกับประเทศไทยแล้วพ่อเขาก็ไม่ว่าอะไรฮุนเซนจะมากินข้าวเพราะโอ้มันยุ่งไปหมดเลยนะครับผมว่าคุณแพทองธารลาออกเถอะนะ เพราะว่าไม่ไม่ใช่เรื่องอื่นนะครับผลประโยชน์ทับซ้อน ในความเป็นมิตรระหว่างพ่อของคุณแพทองธาร กับ เพื่อนบ้านที่กำลัง ลุกคืบหน้าจะเอาแผ่นดินของไทยไปอีกนิดหนึ่งแถวสุรินทร์นะ ปราสาทตาเมืองธมอะไรพวกนี้นะครับซึ่งก็เป็นของไทย ตอนนี้ผมคิดว่าเอ่อ มันเป็นเรื่องที่เป็นผลพวงมาจากโน่นแหละในอดีตนะ ตั้งแต่สมัยก่อนที่ฝรั่งตะวันตกเข้ามาครอบครองดินแดนแล้วก็แผ่อิทธิพลมา แล้วข้อความเป็น Ugly American มันก็กลายเป็นนิยายเรื่องนี้ครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่า จะต้องคุยให้ละเอียดมากขึ้นและเอาให้ท่านผู้ฟังมีส่วนร่วมมากขึ้นหน่อยท่านผู้ฟังลองดูเผื่อท่านจะว่างนะครับคืออย่างนี้ครับเมื่อเมื่อสุดสัปดาห์นี้ผมได้ดูหนัง คือพออ่าน The Ugly American เมื่อสมัยเป็นวัยรุ่นผมเคยอ่านเมื่อสมัยเป็นวัยรุ่นนะครับประมาณสัก หกสิบปีแล้วนะครับ อ่านรอบเดียวนะครับ ตอนเป็นวัยรุ่นคือตอนที่พอรู้ภาษาอังกฤษบ้างโรงเรียนชั้นมัธยมปลาย แล้วก็ปริญญาตรีตอนต้นๆอย่างเงี้ยตอนอยู่อินเดียนี่จะอ่านนิยายมากมากหน่อยนะครับเพราะมันไม่มีความบันเทิงอย่างอื่น พออ่าน Ugly American ปุ๊บ พอเกิดเหตุว่าอเมริกาดูท่าทางจะ ugly มาก ในยุคสงครามเวียดนามผมก็ไปอ่าน The Arrogance of Power ของวิลเลียมฟูไบรท์ ซึ่งเราจะไม่เกี่ยวกันละตอนนี้นะ แล้วพออ่าน Ugly American ในวัยรุ่นแล้วเนี่ยผมก็ซื้อหนังสือ อีกเล่มหนึ่งมาอ่านอันนั้นก็ตอนเป็นวัยรุ่นนะครับ ออยู่ถ้าเทียบกับปีในเมืองไทยก็มัธยมต้นมัธยมต้น เอ้ยมัธยมปลายขอประทานโทษ high school เอ่อ ภาคที่สองของ เอ่อ The Ugly American อันนี้คือภาคที่หนึ่งนะครับภาคที่หนึ่งแต่เป็นปกใหม่ ผมยังมีปกเก่า เอ่อที่ผม search ค้นดูเมื่อเสาร์อาทิตย์นี้ก็เลยสั่งซื้อไปแล้วไอ้ปกเก่าอยากได้ปกเก่าหมายความว่าหนังสือคือคนอื่นเขาอ่านแล้วราคาจะถูกหน่อยนะ เพราะไม่ใช่หนังสือแบบที่จริงก็หนังสือดังนะแต่ไม่ใช่หนังสือดังแบบงานวรรณกรรมคลาสสิกมันดังด้วยเรื่องราวที่ต้องคุยกันแล้วมันกระทบ พวกเราที่เป็นคนไทยและชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยซึ่งวันนี้จะไม่ลงรายละเอียดวันนี้เพียงแต่ว่าเกริ่นให้อยากอ่านเท่านั้นเองโอเคผมก็อ่าน Ugly American รอบสองจบไปประมาณสักสองอาทิตย์ที่แล้วแล้วก็แล้วก็มี mark มีโน้ตมีข้อสังเกตอะไรเยอะแยะอยู่นะแต่ยังไม่ได้เล่าให้ฟังนะ นั่นเรื่องที่หนึ่งนะครับอ่าน Ugly American หวังว่าท่านผู้ฟัง ตื่น อ่านด้วยถ้ายังไม่อ่าน <laughs> ก็ลองไปหาอ่านดูนะครับแต่ Ugly American เนี่ยก็มีฉบับแปลนะ ลองไปค้นดูแล้วกันนะครับก็มีฉบับแปลนะนั้นก็ต้องไปเออผมว่าจะเอาฉบับแปลขึ้นจอก็ทำไม่ทันนะครับคุณรัตนเยาวประภาสแปล The Ugly American กับเพื่อนอีกคนหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวค้นอีกทีแล้วกันแต่มันหาซื้อไม่ได้นะฉบับแปลไทยท่านไปหาอ่านดูตอนนี้พอจบ Ugly American แล้วประมาณสักห้าหกปีเนี่ย หนังสือชื่อ สารขัน ก็ออกมานะ แต่จริงต้องออกเสียงว่าสาขันนะครับเพราะ Ugly American เนี่ยเป็นเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ เหตุที่เกิดขึ้นในประเทศสมมติชื่อ สาขาน อันนี้คนไทยก็เลยจะออกเสียงเป็นสารขันสารขัน แต่ว่าถ้าจะเขียนจริงก็คือสออารอเรือแล้วก็ ขาน นะจะเอาคอควายสรานอนหนูก็ได้แต่ไม่ใช่สาระแล้วก็ขอไข่ ไม่หันอากาศนอนเนนแล้วก็ทอมันโทการันอันนี้ไม่ใช่นะครับหรือจะทอทงการันก็ผิดนะ อาจารย์คือเรียกเขียนสารคานธรรมดานะครับโอเคก็คือถ้าอ่าน Ugly American แล้ว ก็ควรจะอ่านสาคานภาคสอง ก็คือภาคสองของ Ugly American ที่พิมพ์มาหลังจากนั้นตอนนี้ไอ้สาคาน ภาคสองเนี่ยมันมีอีก title หนึ่งชื่อ Deceptive American เนื่องจากว่าไอ้เรื่องสาคานเนี่ยเวลาพิมพ์ออกมาหลังจาก Ugly American หกปีแล้วปรากฏว่าพิมพ์ออกมาจำนวนมากวางขายตามร้านหนังสือแล้วอยู่ๆมันหายไปหมดทุกร้านในอเมริกาผู้เขียนก็บอกว่าสงสัย ซี ไอ เอ หรือว่ารัฐบาลอเมริกันมากวาดเก็บหมดเลยคืออเมริกันนี่อย่าไว้ใจว่าเป็นประชาธิปไตย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันมันไม่ใช่หรอกนะครับมันมีรัฐลึกๆมันมีอะไรหลายอย่างที่มันใช้อำนาจ ผู้เขียนก็คือวิลเลียมเจเลดเดอร์กับยูจีนเบอร์เดกเนี่ย แกก็บอกว่าพอเอาเล่มสองออกมาชื่อสาขานเนี่ยนะ สาขานที่เห็นบนจอปกเก่าด้านซ้ายเนี่ยเป็นเล่มที่ผมมีอยู่ตอนสมัยเป็นเด็กหนุ่มแล้วก็อ่านแล้วตอน ตอนเป็นเด็กหนุ่มวัยรุ่นตอนปลายอ่ะนะ แล้วก็มันก็หายไปแล้วมันทิ้งไปไหนรู้ก็ไม่รู้นะครับแล้วนี่ผมสั่งซื้อเอาปกเก่ามาใหม่นะครับเดี๋ยวอีกสักสองอาทิตย์คงจะมาเสียภาษีนำเข้า สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไปนะครับอันนี้ไม่ได้โทษอเมริกานะเมืองไทยไปเก็บโดยไม่แจ้งผมแต่ผมบ่นแล้วนะไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงรัฐบาลมาเก็บเงินค่าซื้อหนังสือผมมา สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคท่านก็ควรจะอ่าน Ugly American ฉบับไทยหรือฉบับอังกฤษก็แล้วแต่ เสร็จแล้วมันก็ควรจะไม่อ่านก็ได้นะครับเล่มเล่มถัดมาก็คือสาขานหรือถ้าท่านไปเจอ title ชื่อ Deceptive American ก็เป็นเรื่องเดียวกัน แต่เขาเขียน title หรือตั้งชื่อใหม่ชื่อหนังสือใหม่หลังจากที่ชื่อสาขานเนี่ยถูกกวาดเก็บไปหมดทุกร้านหนังสือนะฮะหลังจากที่ออกมาพิมพ์ออกมาหลังจากเล่มแรกคือ The Ugly American ประมาณหก หกปีนะครับ เขาก็เลยออกเล่มใหม่แต่เขาเรื่องเดิมนะครับเพียงแต่ ทำปกใหม่เป็นเปลี่ยนชื่อใหม่เป็น The Deceptive American อันนี้ก็กลายเป็นของสะสมสำหรับนักอ่านหนังสือแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นอันที่หนึ่งท่านผู้ฟังก็ควรจะ ถ้าจะ อ่านในสุดสัปดาห์นี้นะครับหรือเตรียมตัวเนี่ยอ่าน Ugly American ฉบับภาษาไทย หรือฉบับภาษาอังกฤษก็แล้วแต่แล้วเดี๋ยววันจันทร์หน้าเสาร์อาทิตย์ท่านอ่านเต็มที่แล้วกัน <laughs> วันจันทร์หน้าผมจะมาเริ่มคุยทั้งอาทิตย์เลยนะครับอาทิตย์ละนิดวันละนิดวันละหน่อยสักห้าวันจะได้เคลียร์พื้นที่ เรื่อง Ugly American สาสาขานสาขานถ้ายังไม่มาผมก็ยังไม่ได้อ่านผมเคยอ่านตอนตอนเด็กหนุ่มแล้วมันก็ลืมไปหมดแล้วหลังพอจำเขาๆได้แหละนะครับแต่ว่าไม่สามารถจะเล่าได้ต้องอ่านใหม่นะครับผมจะอ่านใหม่เมื่อหนังสือนี้มานะครับส่วน Deceptive Decept อะไร Deceptive American มันเรื่องเดียวกัน ผมก็ไม่จำเป็นต้องอ่านถ้าอ่านสาขานแล้วแต่ผมจะเอาปกมาโชว์ถ้าหนังสือนี้มาเมื่อไหร่นะครับยินดีไม่ได้ยินดีเสียภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ โอเคแต่นี้ สมมติว่าเราดู Ugly American ถ้าเราอ่าน Ugly American แล้วเราก็อ่านสาขาน สารขันแล้วกันออกเสียงให้เป็นไทยๆแบบที่เขาเขียนกันผิดๆนะสารขัน แล้วท่านก็ต้อง อาจจะเช็คนิดหนึ่งไม่ต้องอ่านหนังสือเล่มนี้ก็ได้นะครับบนจอก็คือหนังสือชื่อ The Quiet American The Quiet American เนี่ย คือต้นแบบชื่อ ของหนังสือ The Ugly American The Quiet American เนี่ยเขียนโดยนักเขียนชาวอังกฤษ เกรแฮมกรีน ว่าด้วยเรื่องในเวียดนามนะครับ เอ่อเรื่องความรัก คนอเมริกันที่ คิดว่าจะทำความดีแล้วมันก็เกิดผลกระทบอย่างรุนแรงเสียหายเพราะฉะนั้นไอ้นักเขียน ชื่อสมมุติที่เป็นคนเล่าเรื่องเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าชื่อเกรแฮมกรีนก็คงจะสมมุติล่ะก็คือนักเขียนชาวอังกฤษเห็นเพื่อนชาวอเมริกันที่อยู่เวียดนาม ตั้งใจจะทำความดีแล้วมันก็เสียหายหมดเนี่ยครับก็เลยอยู่อยู่นิ่งๆไม่ได้ก็เลยต้องไปช่วยเหลือจัดการแล้วบังเอิญไอ้อเมริกันคนนี้ก็ไปเอาแฟน <laughs> ไปลักแฟน ชาวเวียดนามของไอ้นักเขียนที่เล่าเรื่องคนนี้นะครับก็เลยกลายเป็นเรื่อง เอ่อ โอเคเอาไว้อ่านทีหลังผมถ้ามีจังหวะจะพูดถึงเกรแฮมกรีนวันหลังนะครับไม่ใช่รายการนี้ไม่ใช่รายการวรรณกรรมทั้งหมดหรอกนะครับแต่ว่า ถ้าเราอยากจะรู้ว่าทำไม เอ่อ เขาจึงจึงตั้งชื่อ The Ugly American เป็นชื่อหนังสือเล่มนี้ก็คือวิลเลียมเจเลเตอร์กับยูจีนเบอร์ดิกเนี่ยเขาไปยืมความคิด ของเกรแฮมกรีน จากนวนิยายเรื่อง The Quiet American มา แล้วก็มาตั้งชื่อหนังสือของเขาเป็น The Ugly American นะส่วน The Ugly American หนังสือจะเป็นยังไงเดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมจะลงรายละเอียด ให้มันครบห้าอาทิตย์เลยนะครับแต่เพื่อให้ไม่เบื่อก็คืออาทิตย์ละนิดละหน่อยเพราะว่าเรื่องมันเยอะนะ แต่นี่มันมีหนังสือเล่มขวา ถ้าหากท่านมีเวลาดูบนจอไม่เกิดอุบัติเหตุยามขับรถนะครับ หนังสือเล่มขวาเนี่ย ชื่อ The Quiet Canadian นะครับ ไม่เกี่ยวกันโดยตรงนะนะ แต่ว่าพอเล่าให้มันโยงกันได้คือว่ามันก็ชื่อหนังสือเหมือนกันก็คือ Quiet Canadian Quiet American แล้วก็กลายมาเป็น Ugly American อิทธิพลของการตั้งชื่อเท่านั้นเองนะครับก็คือว่า ไอ้เจ้า Quiet Canadian เนี่ยเขียนโดย H. Montgomery Hyde เนี่ย ว่าด้วยเรื่องชีวิตและงานของสายลับที่สุดยอดยุคสงครามโลกครั้งที่สองของนายก วินสตันเชอร์ชิลของอังกฤษ คนนี้แหละครับที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า เอาเรื่องของเขามาแปล เป็นนายอินผู้ปิดทองหลังพระ แต่ว่าพระองค์ไม่ได้แปลจากเล่ม The Quiet Canadian ปกที่เห็นบนจอเนี่ยคือหน้าของวิลเลียมสตีเฟนสันสะกดด้วย P H E N S O N นะครับสตีเฟนสัน นี่คือสายลับอังกฤษแคนาดา เป็นหัวหน้าสายลับทั้งหมดเป็นเจ้านายของเอ่อ เอ่ออะไรล่ะคนที่เขียน ศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับ เอียนเฟลมิง เอียนเฟลมิงเป็นลูกน้องของ The Quiet Canadian คนนี้ก็คือ เอช Montgomery Hyde ที่เรียกว่า Quiet Canadian ก็เนื่องจากว่าเขาเป็นคนที่ซุ่มเงียบอยู่ข้างหลังในการทำงานคุมเครือข่ายสายลับสงครามโลกครั้งที่สองของพันธมิตรทั้งหมดเลยนะครับ ไม่มีใครรู้ว่าแกเป็นใครจนกระทั่ง ตอนหลังการเวลาผ่านไปวิลเลียมสตีเฟนสัน ชีวิตและงานของเขาก็ถูกเปิดเผยโดยนักเขียนชื่อวิลเลียมสตีเวนสัน ชื่อคล้ายกันนะครับ ที่เขียนเรื่อง A Man Called Intrepid นายอินผู้ปิดทองหลังพระในชื่อภาษาไทยที่พระเจ้าอยู่รัชกาลที่เก้าแปลจากเล่มนั้นแต่ว่า เล่มนั้นน่ะเป็นเรื่องของคนเดียวกันคือคนที่ชื่อวิลเลียมสตีเฟนสันซึ่งเป็น ตั้งชื่อ title ที่เขียนโดย มอนเกอเมอรี่ไฮว่า The Quiet Canadian ที่พูดซะยืดยาววันนี้ก็คือว่ามันก็เป็นชื่อ title หนังสือว่า Quiet Canadian มีคำว่า Quiet Canadian แล้วก็มันยิ่งมี Quiet American แล้วมันก็กลายมาเป็น Ugly American ครับ ตอนนี้ สองเล่มนี้ ให้ผมอ่านเพลินๆไปผมอาจจะไม่เอามาเล่าเพราะว่า มันจะยืดยาวเกินไป ก็คิดว่า อยากจะเชิญชวนท่านผู้ฟังให้อ่าน The Ugly American ฉบับภาษาอังกฤษหรือภาษาไทย ภาษาไทยคงหาไม่ได้แล้วผมมีปกค้นมาแล้วอยากซื้อเขาขายไปแล้วนะครับอยากซื้อมาสะสมเก็บไว้นะครับ ภาษาไทยนะนะแต่ว่า เสร็จแล้วท่านก็คำนึงถึง เล่มสองของ Ugly American คือสาขานหรืออีกชื่อหนึ่ง The Deceptive American เป็นความรู้เพิ่มเติมก็คือว่ามันมีชื่อแบบเนี้ย โดยการตั้งชื่อเลียนแบบ The Quiet American ของ Graham Greene กับ Quiet Canadian ของ Montgomery High แต่ว่า ประการที่สองนี่ผมคิดเองนะครับประการแรกนี่ค้นมาแล้วเขาบอกเออมันก็ตั้งชื่อมาตามของ Graham Greene เรื่อง Quiet American แล้วบังเอิญผมมีหนังสือเล่ม Quiet Canadian อยู่ผมผมก็เลยเติมความเห็นส่วนตัวว่ามันก็ต้องได้รับอิทธิพล จาก The Quiet Canadian เหมือนกันก็ตั้งตั้งชื่อหนังสือแบบนี้มันอาจจะขายดีก็ได้ แล้วจากนั้นนะครับการบ้านยังไม่หมด จากนี้ไปจนถึงเสาร์อาทิตย์แล้ววันจันทร์เรามาคุยกันใหม่นะครับก็คือว่าภาพยนตร์ ภาพยนตร์ Ugly American มีภาพยนตร์มีหนังด้วยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม นะหนังสือ ห้าแปด หนัง หกสาม นะครับมาลอนแบรนโดแสดงคู่กับอาจารย์คึกฤทธิ์ ขอให้ท่านผู้ฟังไป ไม่ใช่เป็นการบ้านอาจารย์สั่งนะครับขอไปเราคุยกันเพลินๆหาเวลาถ้าท่านยังทำงานอยู่เสาร์อาทิตย์ดูหนัง ผมดูจบแล้วนะครับผมดูนานแล้วมาดูใหม่อีกทีเพราะว่ามันจำไม่ได้สามารถค้นดูฟรีใน YouTube แบบสีสันเต็มจอนะหนังปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม นะครับ The Ugly American นำแสดงโดยมาลอนแบรนโดแล้วก็พระเอกชาวญี่ปุ่นอีกคนหนึ่งแล้วก็พระเอกไทย พระรองนะชื่อหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชนะครับ โอ้ยดูแล้วสนุกเพลินนะ แล้วเดี๋ยวเรามาวิจารณ์กันอีกทีหนึ่งนะ ถ้าท่านดูหนังเรื่องนี้ดูฟรี Search Google Search นะครับดูที่ YouTube อ่ะ ภาคไทยก็มีนะ แล้วถ้าท่านอ่านหนังสือ แล้วท่านคิดเอาว่ามันยังไงต่างกันยังไงหรือถ้าไม่ได้อ่านหนังสือไม่เป็นไรนะดูหนังแล้วเดี๋ยววันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์หน้าผมจะค่อยๆเล่าให้ฟังผมว่าสนุกนะ <laughs> มีประโยชน์ทั้งสองแบบนะครับ ตอนนี้ กิเลสของการทำสื่อหรือการพูดคุยในเรื่องความบันเทิงและศิลปะวัฒนธรรมซึ่งเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งของวงการวรรณกรรมอเมริกันนะครับ มันก็มีซอฟต์พาวเวอร์ไทยอยู่ด้วย เมื่อเราดูหนัง เราอ่านหนังสือ Ugly American เราดูหนังของมาลอนแบรนโดเรื่อง Ugly American แล้วเราก็มาอ่านหนังสือที่พระรองในหนังเรื่องนี้เขียนหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเป็นตัวแสดงรอง <laughs> ในหนังเรื่องเมื่อกี้นี้นะครับ Ugly American ก็คือเป็น แสดงเป็นนายกรัฐมนตรีประเทศสารคัน แต่อาจารย์คึกฤทธิ์ไปอยู่ฮอลลีวูดสี่เดือน เพราะว่าเขาจ้างไปเป็นที่ปรึกษาภาพยนตร์เรื่องนี้ จ้างไปจ้างมา ผู้ <laughs> กำกับบอกเฮ้ยไม่มีคนมาคาดแสดงเป็นนายกไทยอยู่เป็นนายกไทยไปเลยนะนี่คืออ่าผมว่าจะไม่เล่าละเอียดนะครับหลุดอดอดหลุดไม่ได้ เพราะเพิ่งอ่านเมื่อเสาร์อาทิตย์เนี่ยมันสนุกมากเลยหนังสือเรื่องเมืองมายา เมืองมายาเขียนโดยหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชว่าด้วยเรื่องฮอลลีวูด ความบันเทิงการสร้างหนังตำแหน่งหน้าที่ต่างๆผู้กำกับคนแต่งเพลงผู้อำนวยการสร้างหนังฮอลลีวูดก็เป็นยังไงเบื้องหน้าเบื้องหลังแล้วก็จะมีรายละเอียด ประสบการณ์ตรงของท่าน แทรกเป็นระยะระยะเกี่ยวกับเรื่องที่ท่านเป็นนักแสดงในหนังเรื่องนี้นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีรายละเอียดสนุกมากนะครับแต่ยาวอาจารย์เขียนอาจารย์ก็เขียนเมืองมายายาวมากเลยนะครับ ให้ท่านผู้ฟังอย่าท้อแท้นะครับเสาร์อาทิตย์ก็จบนะครับห้าร้อยสามสิบกว่าหน้าเดี๋ยวผมพลิกดูดิ ห้าร้อยสามสิบหกหน้านี่เป็นปกใหม่ ที่สำนักพิมพ์ดอกหญ้าเขาพิมพ์ ดอกหญ้าสองพันนะครับ ก็ ยาวหน่อยแต่อ่านเพลินอาจารย์คึกฤทธิ์เป็นนักเขียน ที่เขียนหนังสือเหมือนเล่าเรื่อง ไม่มีสัมบัติสำนวนโออาหรูหราเหมือนแบบพวกนักเขียนในยุคเรื่องสั้นโอเรียงห้าแก้วอะไรพวกนั้นอาจินปัญจพันธ์ลงมงสอนพวกนี้ก็จะมีสำนวนภาษาแบบ หวือหวาแนะนำความคิดใหม่ๆศัพท์ใหม่อาจารย์คึกฤทธิ์ไม่มีครับ ไม่ว่าท่านจะเขียนนิยายหรือสารคดี แต่มันจะมีอารมณ์ความรู้สึกของความเป็นผู้รู้คนไทยค้นเพิ่มเติมเขียนเล่าเรื่องฝรั่งทำหนังเรื่องตัวเองเป็นตัวประกอบแล้วก็มีการเสียดสีมีอะไรแบบ จริงใจนะครับคืออ่านแล้วมันเหมือนกับฟัง คุณพี่ชายคุณลุงก็เล่าเรื่องให้ฟังนะท่านจะไปอ่านนิยายของอาจารย์คึกฤทธิ์ก็แล้วแต่หรือท่านจะอ่านหนังสารคดีอ่าหนังสือสารคดีก็แล้วแต่สำนวนท่านเป็นสำนวนธรรมดาธรรมดาไม่ได้สะท้อนว่าท่านเป็น นักปราชญ์ราชบัณฑิต จบเมืองนอกสำเนียงอังกฤษ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยไม่อะครับอ่านแล้วสนุกอ่านมันเหมือนกับคนธรรมดาคุยกับเราเล่าให้ฟังเพราะฉะนั้นผมคิดว่า สัปดาห์นี้จนทั้งเสาร์อาทิตย์แล้วมาเจอกันวันจันทร์เราจะมาคุยกันเรื่องเมืองมายาด้วยนะครับท่านจะเห็นว่าการบ้านผมมันเยอะมากนะครับหวังว่าท่านผู้ฟังคงจะเพลิดเพลินไม่ทำให้เหนื่อยทำทำก็ได้นะครับท่านจะดูหนังอย่างเดียวไม่อ่านหนังสือก็ได้ เดี๋ยวจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์หน้าเนี่ยผมจะทยอยเล่า วันละนิดละหน่อยแต่ก็เกิดกิเลสอยากเล่าให้จบกลัวจะเบื่อเท่านั้นเองนะครับแต่คิดว่าจำเป็นที่ต้องมีความบันเทิงในยามที่โลก ชุลมุนวุ่นวายที่อเมริกาน่าเกลียดอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าอ่านแล้วเราจะรู้ว่าความน่าเกลียดของอเมริกาเนี่ยในยุคสงครามเวียดนามนะ เอ่อมันเป็นความน่าเกลียดที่อาจจะไม่ได้ตั้งใจ <laughs> อยากจะทำความดีแต่มันดูน่าเกลียดจังไอ้นี่มายุ่งอะไรกันเราไม่รู้เรื่องเราเลยหรือนะ แล้วอาอาจารย์คึกฤทธิ์เนี่ยก็ทะเลาะกับมาลอนแบรนโดในหนัง <laughs> แล้วคนดูหนังนักวิจารณ์หนังในยุคนั้นบอกว่าสงสัย นักแสดงประกอบชนะ ดึงความสนใจจากมาลอนแบรนโดมาได้อีกต่างหากนะโอเคครับแหมว่าจะไม่เล่าละเอียดเอาเป็นว่า สุดสุดสัปดาห์นี้ท่านมีเวลาดูหนัง นะดูหนังเรื่อง Ugly American อ่านหนังสือเมืองมายา อ่านหนังสือ The Ugly American ส่วนหนังสือเรื่องสาขาหรือ Deceptive American ไม่ต้องอ่านก็ได้เดี๋ยวหนังสือมาผมจะอ่านแล้วเล่าให้ฟังในอีกเดือนไหนก็ไม่รู้แล้วแต่จังหวะเวลาและโอกาสและความรู้เพิ่มเติมก็คือหนังสือของเกรแฮมกรีนเรื่อง The Quiet American และก็หนังสือของ Montgomery High เรื่อง The Quiet Canadian The Quiet Canadian ก็คือนายอินผู้ปิดทองหลังพระนั่นแหละนะครับแต่มันคนละชื่อหนังสือกัน อันนี้คนเขียนคนละคนกันหนังสือนายอินผู้ปิดทองหลังพระเนี่ยว่าด้วยชีวิตและงานของวิลเลียมสตีเฟนสันสายลับใหญ่สงครามโลกครั้งที่สอง แต่มีเรื่องของเขาในหนังสืออีกเล่มหนึ่งเล่าทวนทีนะครับที่ นักเขียนชื่อวิลเลียมสตีเวนสัน มาเขียน แล้วในหลวงเอามาแปลในหลวงรัชกาลที่เก้ามาแปลนั่นคือ A Man Called Intrepid เอาละครับ หวังว่าไม่ใช่การบ้านที่รุนแรงอะไรนะครับ